เอาเลยทุกคนกลับกันมาแล้วนะครับกับ React Anime ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค 2 นั่นเองนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 87 กันแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าความสนุกใน EP นี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อนะครับหลังจากที่ EP ที่แล้วสำนักถังเนี่ยก็สามารถเอาชนะปีศาจหิมะได้เป็นที่เรียบร้อยทุกคนแต่กว่าจะผ่านมาได้เนี่ยหนักหนาสาหัสมากๆนะฮะทุกคนแต่ก็โชคดีนะที่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็หาวิธีที่จะล้มปีศาจหิมะได้นั่นเองทุกคนแต่ว่าคู่ต่อไปนี้สิอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับว่าเราเนี่ยจะได้ชมการต่อสู้นะฮะของคู่ไหนนะฮะแต่นี่น่าจะเป็นคู่ของสื่อไหลเคอร์หรือเปล่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสื่อไหลเคอร์เองเนี่ยก็ยังเหลือแมตช์ที่จะต้องแข่งขันด้วยนะฮะทุกคนแต่บอกเลยนะไม่ว่าจะเป็นสื่อไหลเคอร์หรือสำนักถังเนี่ยตอนนี้คือตกอยู่ในที่นั่งลำบากมากนะครับเพราะว่าฝั่งรัชทายาทเองเนี่ยเหมือนจะจ้องทำลายนะฮะทั้ง2ทีมด้วยทุกคนแต่ก็ไม่รู้จะสำเร็จไหมอันนี้รอดูรอติดตามไปด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ให้เสียเวลาแล้วดีกว่าครับยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน EP นี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับ
สังหรณ์ใจแปลกๆฮะ
ยังไงก็ต้องสู้กับวิญญาจารย์ปีศาจ
เสี่ยวหยาเป็นหัวหน้าด้วย
ใครจะได้สู้ก่อนนะหรือว่าสำนักถังสู้ก่อน
หวีเฮาขอบคุณอีกครั้งที่ยั้งมือให้เอ้าเทียน
สำนักถังกับเทียนหุนมีสัมพันธ์อันดี ความสามัคคีสำคัญที่สุด
ใช่ แค่แข่งขันยายต้องฆ่าคนแค่ขู่เท่านั้นใครให้เขาคิดจะฆ่าหวีเฮาเพื่อชัยชนะล่ะ
น้องตงเอ๋อข้าเข้าใจความรู้สึกเจ้าดี เพราะเอ้าเทียนเป็นคู่มั่นข้า
ไม่รู้ว่าข้าคือจะอิจฉาใครกันแน่
เป็นเช่นกิ่งทองใบหยกเหมาะกัน
สัตว์ประหลาดอย่างพวกเขาเหมาะกันยิ่งกว่า
อาจารย์โจ
เอาละเข้าประเด็นเลยเถอะ
มา
กรอบเก็บเสียงระดับสูงเปิด
เอาละต้องเก็บเสียงละ
เป็นของสวีทินรันเลย
ฉลาดมากสมที่เป็นเจ้าหวีเฮาพอรอบหมุนเวียนเราได้ส่งสายลับ3ชุดกลับไปแจ้งข่าวแต่ไม่ส่งข่าวกลับ พรหมยุทธ์ดาราพยับเมฆระดับ 93 กลับไปที่ซีหลัว ครอบครัวของนางหายตัวไป
ฮะ สถานการณ์ตอนนี้แย่กว่าที่คิดเอาไว้ พรหมยุทธ์ของสำนักดั้งเดิมออกไปตรวจดู รอบเมืองแห่งแสงถูกวางกำลังไว้หมดแล้ว ตอนนี้พวกเราก็เหมือนเต่าในไห ตกอยู่ในมือและแผนของสวีเทียนรัน
สีเทียนรันที่จัดการยอดฝีมือที่เข้าร่วมแข่งขัน ดูเหมือนว่าเขาเตรียมการทำสงครามอย่างดี
ผู้อาวุโสเสวียนไปดูที่เทือกเขา พบว่าพวกเขาไม่ได้ล้อมเมืองไว้ทั้งสี่ด้าน แต่ล้อมแค่สามด้าน เว้นด้านตะวันตก
เราต้องร่วมแรงกันฝ่าออกไปจากจุดนี้ อาจารย์โจซือไหลเคอร์มีกำลังมาเท่าไหร่
ผู้อาวุโสเสวียนหออเซียน กับผู้อาวุโสหอเทพสมุทรสี่คน ราชธินานามพรหมยุทธ์6คน
ต้องใช้ผู้อาวุโสแล้วเหรอ
ปลอดภัยของเรา
รวมกันแล้วเรามีราชธินานามพรหมยุทธ์12 คน มีโอกาสรอด
ไม่ใช่ นี่เข้าทางสวีเทียนรันที่วางไว้
หวีเฮา
อ่ะ
เจ้าหมายความว่า
พูดมาเลย
สวีเทียนรันอยากให้ผู้อาวุโสฝ่าเส้นทางนั้นเพื่อเราเหรอ
กับดัก
นั่นไม่ใช่ทางรอด แต่เป็นเส้นทางไปตาย
เออ
สวีเทียนรันเจ้าเล่ห์จริงๆ เกือบติดกับดักเขาซะแล้ว
เราจะนั่งรอความตายไม่ได้ ข้ามีแผนแล้ว เชิญกล่าว โจมตีหอหมิงเต๋อลอบสังหารสุยเทียนรัน พอสุยเทียนรันตาย เกิดศึกชิงตำแหน่งรัชทายาทล้มการปิดล้อมระงับสงครามได้
โอ้ยมันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
อาจารย์โจคิดเห็นเช่นไร
องค์หญิงทั้งสองควรจะคุยกันไว้แล้วเพื่อลากสื่อไหลเคอร์เข้าร่วมวง ถึงข้าจะดูออกแต่ศัตรูอยู่ตรงหน้า ไม่อาจสร้างความขัดแย้งได้
หม่อมฉันตัดสินใจแทนโรงเรียนไม่ได้
สีเทียนรันเป็นผู้สำเร็จราชการ มีหอหมิงเต๋อกับวิญญาณศักดิ์สิทธิ์หนุน ปฏิบัติการนี้ไม่ง่ายเลย
ไม่ง่ายนะ ไม่ง่าย
สำนักถังคงต้องขอหารือกับผู้อาวุโสก่อน
ไม่ง่าย
แล้วค่อยให้คำตอบภายหลัง
งั้นรอสรุปหลังรอบชิง
งั้นเราจะรอฟังคำตอบ
โอเค อันนี้ถูกต้องนะ
สองคนนี้ไม่ธรรมดาเลย
อืม
คงจะรักษาผลประโยชน์ให้จักรวรรดิหากต้องแลกด้วยชีวิต พวกนางก็ยอมสละชีวิต เพื่อแลกชีวิตสุยเทียนรันโดยไม่ลังเล
องค์หญิงจิ๋วจิ๋ว
หัวหน้าเก่าของสื่อไหลเคอร์คือหมาเสียวเถาเหรอ
ใช่
มีข่าวเสี่ยวเถาเหรอ
สายเราแจ้งมาว่า วิญญาจารย์ที่คาดว่าเป็นหมาเสียวเถาเฝ้าวังอยู่สำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เรียกนางว่าเทพธิดาหงอัคคี
เทพธิดาหงอัคคีที่เสี่ยวเถา
โอ้
เป็นสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์
การแข่งพรุ่งนี้ต้องระวังให้มาก
ไม่น่าเลยเนาะเสียดาย
ข่าวของเสี่ยวเถา คือแต้มต่อที่พวกเขาใช้ดึงสื่อไหลเคอร์เข้าร่วมแผน
สังหารสุยเทียนรันเหรอ
จักรพรรดิองค์ปัจจุบันขึ้นสู่อำนาจโดยการรัฐประหาร แต่รากฐานไม่มั่นคง
อืม
กลุ่มต่างๆแย่งชิงอำนาจ การเมืองวุ่นวายมานาน แต่สวีเทียนรันปกครองเด็ดขาดทำให้โดดเด่นในหมู่องค์ชาย จึงได้ตำแหน่งรัชทายาท ตอนนี้กลุ่มอำนาจต่างๆ ถูกสวีเทียนรันกำจัดจนหมดสิ้น เขาเป็นผู้แทนพระองค์ แต่จริงๆแล้วเขาคือผู้กุมอำนาจสูงสุดของจักรวรรดิ
สุยเทียนรันกระหายสงคราม ส่วนองค์จักรพรรดิเองก็สุขภาพย่ำแย่ หากว่าปล่อยให้สุยเทียนรันปกครอง เร็วๆนี้ต้องเกิดสงครามแน่ แต่ถ้าเขาตาย จักรวรรดิก็จะเกิดความวุ่นวาย จะชะลอสงครามไปได้สักระยะทำให้จักรวรรดิอื่นได้เตรียมตัว
ข้าเห็นว่าสุยเทียนรันมีความทะเยอทะยาน เป็นคนที่สุขุมยิ่งนัก แถมยังมีจิ้นหงเฉินเป็นพรรคพวก และที่วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็อาจเป็นพวกเดียวกันด้วย คนเช่นนี้ หากคิดจะลอบสังหารข้าเกรงว่าจะยากแล้ว
ที่พวกเขาวางแผนครั้งนี้คงเพราะสิ้นหนทาง เรื่องนี้เกี่ยวพันสองจักรวรรดิ เมื่อเทียบกับสองจักรวรรดิแล้ว ชีวิตทุกคนนับเป็นเรื่องเล็ก
แล้วเราจะร่วมมือกับพวกเขาไหม
ข้าจะรายงานให้โรงเรียนทราบ
ควรนะ
และหาทางรับเสี่ยวเถากลับ
ควรไหมวะ
รวมทั้งเสี่ยวยาด้วย แต่ว่าพรุ่งนี้ พวกเจ้าอย่าใช้อารมณ์ในการแข่งขัน โดยเฉพาะเจ้าเป่ยเป่ย
อ่ะ
ศิษย์พี่ใหญ่
งั้นแปลว่า สำนักถังก่อนดิ ลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อะดิ ถังใหญ่กะ
เป้ยเป้ยให้ข้าลงแข่งกับวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก่อนเถอะข้ามีประสบการณ์นะ
ฮะ
โอ้
ชิวเอ๋อ
หวังชิวเอ๋อ วันนี้ที่แข่งกับสำนักดั้งเดิม ไม่เลวเลย การแข่งพรุ่งนี้ก็สู้ๆล่ะ แล้วค่อยเจอกันในรอบชิง
อาทิตย์ขึ้นทิศตะวันตกเหรอ
มาให้กำลังใจ
นางชกคนอื่นเป็นด้วยอ่ะ
มาให้กำลังใจว่ะ
ผู้ชมทุกท่านคะ การแข่งขันวิญญาจารย์เยาวชนแข่งมาร่วม1 เดือนแล้ว ในที่สุดก็มาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วค่ะ
ขอให้เราทุกคนปรบมือต้อนรับสี่กลุ่มที่เข้ารอบรองชนะเลิศขึ้นสู่สนามด้วย โดยจะมี โรงเรียนสื่อไหลเคอร์
โอเค
หัวหน้าเสน่ห์แรงจังเลย
อ่ะไปดูซีไลเคอร์ก่อน
การแข่งครั้งนี้คะแนนของสื่อไหลเคอร์ได้มาจากชิวเอ๋อล้วนๆ บวกกับสื่อไหลเคอร์เป็นตัวเต็งที่จะชนะ ชิวเอ๋อย่อมได้รับความนิยมเป็นธรรมดา แต่น่าเสียดาย นอกจากชิวเอ๋อสมาชิกคนอื่นยังห่างชั้นจากกลุ่มสำนักถังมาก
จริง
การรักษาตำแหน่งผู้ชนะอาจไม่ใช่เรื่องง่าย
มันเดอะแบกเกินเนาะ
สำนักมังกรสวรรค์
สองมังกรบินออกมาเพื่อชิงที่หนึ่ง เดิมสำนักมังกรดินสำนักมังกรสวรรค์เคียงคู่กันมา ตอนนี้มังกรสวรรค์เข้ารอบชิงแล้ว แต่สำนักมังกรดินกลับตกรอบ ขายหน้าจริงๆเลย
หัวหน้า เจ้าสำนักแจ้งว่าจะมาถึงพรุ่งนี้ค่ะ
ท่านแม่เหรอ
ท่านแม่
สำนักถัง
มา มังกรสวรรค์มา ไม่ว่ะ
อ๋อ ดูเหมือนเราจะมีฝีมือจนทำให้ผู้ชมยอมรับแล้วล่ะ
สำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์
วิญญาณศักดิ์สิทธิ์เป็นวิญญาจารย์ปีศาจเนี่ย
มาแล้ว
พวกเจ้าได้ดูที่พวกเขาแข่งไหม
หรือว่าเปิดตัวสี่ทีมสุดท้าย
น่ากลัวมากเลยเล่นนอกกติกาในการแข่งด้วย
พวกเขาแข่งสายเดียวกับสำนักถังหากสำนักถังหยุดพวกเขาไม่ได้พวกเขาต้องคว้าชัยในการแข่งครั้งนี้ไปแน่
ข้าไม่อยากเห็นวิญญาจารย์ปีศาจพวกนี้เป็นผู้ชนะสำนักถังสำนักถัง
เออ เอาเต้นหน่อยแล้ว
สำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เป็นกลุ่มเดียวของจักรวรรดิที่ได้เข้ารอบชิง ทำไมไม่มีใครเชียร์ล่ะ
เป็นเพราะวิญญาจารย์ปีศาจไง
ปีศาจ
ถึงราษฎรของจักรวรรดิสุริยันจะไม่ชอบสามจักรวรรดิในโต้หลัวมากสักแค่ไหนก็คงไม่มีใครยอมรับวิธีการฝึกที่ป่าเถื่อนและโหดร้าย
อืม
เพื่อที่จะเลื่อนระดับได้หรอก
ปีศาจ
เกรงว่าแม้แต่ทางราชการของจักรวรรดิก็มีท่าทีเดียวกัน ถ้าให้วิญญาจารย์ปีศาจชนะการแข่งขันครั้งนี้ จักรวรรดิสุริยันคงกลายเป็นตัวตลก อย่างน้อย
มาครับ
มันก็กลายเป็นรอยด่างในประวัติศาสตร์การแข่งขันวิญญาจารย์
สี่ทีมสุดท้าย yes
ไปไปจะทำอะไรบุ่มบาม การต่อสู้วันนี้สื่อไหลเคอร์แค่รู้แพ้ชนะแต่ทว่าพวกเราเผชิญกับความตาย
ศิษย์พี่ใหญ่อย่าลืมที่อาจารย์สั่งนะคะ
อืมทางยาก ทางยาก
ไม่รู้ว่าเสือไลเคอร์กับมังกรสวรรค์จะสู้กันยังไง
มา
จุ๋ยจือ เจ้าว่าเสือไลเคอร์ปะทะสำนักมังกรสวรรค์ใครจะชนะ
หม่อมฉันไม่กล้าเดาเพคะ แต่คิดว่าผลแพ้ชนะครั้งนี้เกี่ยวข้องกับหัวหน้าของทั้งสองกลุ่ม หม่อมฉันได้ยินเสียงผู้คนพูดกันว่าใครจะเป็นวิญญาจารย์มังกรที่แข็งแกร่งที่สุด
วิญญาจารย์มังกรที่แข็งแกร่งที่สุดเลย วิญญาณยุทธมังกรของพวกเขาเทียบกับข้าแล้วเป็นยังไง
มังกรทลายสวรรค์สีม่วงเป็นมังกรเทพทลายโลกที่กำเนิดในดวงอาทิตย์เป็นผู้ครองโลกกุมอำนาจการทำลาย
โอ้โห
วิญญาณยุทธมังกรทั่วไปไม่อาจเทียบ
โอ้โห
ถูกต้องถูกต้อง ก็เหมือนกับการประลองนี้ ต่อให้ชนชั้นต่ำสู้กันแค่ไหน
แฮปปี้ไหม เขาอวยแล้วชอบ
ก็เป็นแค่การละเล่นฆ่าเวลาของชนชั้นสูงเท่านั้น จำไว้นะจือจือ ว่าเจ้าเป็นชายาของข้าต่อให้คนข้างล่างแข็งแกร่งแค่ไหน
จือจื้อเหรอ
ก็เป็นแค่มดที่เจ้าสั่งได้
เชิญสมาชิกทั้งสองฝ่ายลงสนาม
น้อมรับคำชี้แนะ
มาครับ สื่อไลเคอร์ ตอนสวรรค์
รอบรองชนะเลิศสนามที่1
การแข่งรายบุคคลสนามที่หนึ่งอี้เทียนหลงปะทะหวังชิวเอ๋อ
ตื่นเต้นอ่ะนี่คนลุกแล้วนะ เฮ้ย เอาตัวท็อปมาเจอกันเลยเหรอ ชิวเอ๋อ
หวังชิวเหรอกล้าเดิมพันกับข้าไหม
เดิมพันอะไร
หากว่าการแข่งขันรายบุคคลรู้แพ้ชนะแล้วผู้แพ้ต้องเข้าร่วมสำนักหรือโรงเรียนของผู้ชนะ ซือไลเคอร์กับมังกรสวรรค์ล้วนแต่โดดเด่นแค่หัวหน้าทำแบบนี้ก็เข้าท่าดีนะ
น่าจะมาดิวทำไมเนี่ย
ข้าไม่แพ้เจ้าแน่แล้วสื่อไหลเคอก็ไม่รับคนห่วยแตก
<laughs>
คำพูดนี้เจ้าต้องรับผิดชอบ
ไม่รับด้วย
มาเลย
เริ่มการแข่งขัน
มาเลย อืม แต่มังกรชิวอู่นี่น่ากลัวนะ
เป็นสงครามของมังกรจริง
เออ เอาดิ มังกรทอง อือ ยังไง ยังไง
เฮ้อ
ทักษะที่ห้า เวทีสายฟ้า
Yes
ชูเอ๋อถูกขังแล้ว
แพ้ไม่ได้นะชิวเอ๋อแพ้ไม่ได้นะ
มังกรทองกระหายเลือด ระเบิดมังกรทอง
ลมหายใจแห่งมังกรสายฟ้า
มังกรทองคำราม
อือ นั่นแหละ นั่นเออ มันจริงมันสูสีนะ มังกรสายฟ้ากับมังกรทองเนี่ย
เปิดเลย พวกวิญญาจารย์มังกรประหลาดแบบนี้ทุกคนเลยเหรอ
บ้าดีเดือดดีนะ อืม
นี่มันเนตรสังหาร
อุ้ยใช้เนตรสังหารเนาะ เปลี่ยนชุดแล้ว เปลี่ยนชุดตอนไหน อืม โอ้โห
วี่เทียนหลงจะยอมแพ้หรือไม่
ยังไม่แพ้อัศนีพิราช เล็บมังกรอัศนี
ยังวะ ยังวะ กระดูกหัก
หัวมังกรสายฟ้า
นั่น นั่นหักหมดแล้ว หักหมดแล้ว จบ ชิวเอ๋อชนะ
มังกรทลายสวรรค์สีม่วง
สุดยอด
วี่เทียนหลงระดับที่เปิดตัวระดับ
เอาละทุกคนจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใน EP ที่ 87 นั่นเองนะครับสำหรับใน EP นี้เราก็เดินทางมาถึงรอบ 4 ทีมสุดท้ายหรือว่ารอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเปิดมาคู่แรกเนี่ยก็สนุกเดือดแล้วนะครับนั่นก็คือคู่ของสื่อไหลเคอร์แล้วก็มังกรสวรรค์นั่นเองทุกคนเพราะว่าคู่แรกที่ออกมาเจอกันเนี่ยนั่นก็คือตัวชิวเอ๋อแล้วก็เทียนหลงนั่นเองนะฮะถือว่าเป็นตัวท็อปของทั้ง2ทีมเนี่ยออกมาฟาดกันไม่เสียเวลาเลยนะฮะแล้วกลายเป็นว่าชิวเอ๋อของเราเนี่ยโอ้โหเก่งเหนือกว่ามากๆนะฮะตอนนี้ก็สามารถเอาชนะเทียนหลงได้เป็นที่เรียบร้อยทุกคนคิดว่าในรอบแบบกลุ่มเนี่ยสื่อไหลเคอร์น่าจะเอาชนะได้ไม่ยากนะฮะแต่ที่มันน่ากลัวนะฮะนั่นก็คืออีกหนึ่งคู่ที่จะเจอกันนะครับนั่นก็คือตัวสำนักถังแล้วก็ลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นั่นเองทุกคนโดยเฉพาะพี่เป้ยของเรานะฮะที่ตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่าเล่นกับจิตใจมากๆนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยนั่นก็คือถังหยาคนที่เขารักนั่นเองทุกคนแล้วอาจารย์โจเนี่ยก็ย้ำตลอดนะอยากให้พี่เป้ยของเราเนี่ยใจเย็นนิ่งเข้าไว้นะฮะทุกคนอย่าที่จะใจร้อนนะฮะหรือว่าทำอะไรบุ่มบามทุกคนเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่าลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีแผนการยังไงนะครับแล้วก็การต่อสู้ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหชื่อเสียงมันกระฉ่อนจริงๆว่ามีทั้งความน่ากลัวแล้วก็โหดเหี้ยมจริงๆนะฮะอันนี้น่าจะได้ดูกันอีกน่าจะอีกประมาณ2 EP นะฮะทุกคนคิดว่าเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเราก็น่าจะได้ดูในรอบแบบกลุ่มของสื่อไหลเคอร์ก่อนนะครับแต่คิดว่ายังไงน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากแน่นอนนะฮะนี่ถ้าเกิดสื่อไหลเคอร์เอาชนะมังกรสวรรค์ไปได้นะฮะก็สามารถเตรียมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับก็จะเป็นการป้องกันนะฮะแชมป์อีกหนึ่งสมัยนั่นเองนะฮะแต่ว่าคู่ต่อสู้ที่จะได้เจอเนี่ยจะเป็นสำนักทางหรือว่าลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อันนี้ต้องลุ้นกันต่อละกันนะครับอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไง EP นี้จบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อเลยด้วยกันนะครับ ว่า EP ต่อไปเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน EP ต่อไปในคลิปหน้าเลยดีกว่าครับ